อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันไทยพลิกเกมเหนือกว่าเขมรทรัมป์ไฟเขียวเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ปราสาทตาควายยืนยันแล้ว เอฟ สิบหก พร้อมทิ้งไข่บินโฉบราดตะเวนเขมรผวาฮุนเซนปากกล้าขาสั่นทำเขมรสูญพันธุ์ทั้งโลกจ่อลงโทษสถานการณ์เริ่มตรึงเครียดฮุนมานีบอกจะไม่ยอมเสียปราสาทตาควายขนทหารเขมรประจำการ สามพัน กว่านายเวียดนามสุดจะทนเขมรลุกฮือเห็นคลิปไวรัลตำรวจเขมรลวนลามสาวเวียดนามรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางเชฟหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องของแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะทางฝั่งของอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ท่านผู้ชมครับเขมรได้เติมกำลังเข้ามามากที่สุดทั้งสามจังหวัดนี้นะครับโดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดเปราะบางภูมะเขือปราสาทตาควายท่านผู้ชมครับสองจุดนี้มีการเสริมกำลังค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะตรงที่ปราสาทตาควายนะครับจำนวน สามพัน นายทางฝั่งของเขมรนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าลำเลียงมาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งอาวุธหนักปืนใหญ่ รถถังท่านผู้ชมครับจอดแอบนะเอาสแลนสีเขียวคุมไว้ตามแนวชายแดนนี่ต้องบอกว่าเยอะเลยทีเดียวหลังจากที่ไทยของเราพลิกเกมนะฮะใช้คำว่าโอ้โหพลิกเกมระดับโลกนะครับโดยการใช้ทรัมป์นะครับมารับประกันความปลอดภัยว่าไทยยังคงจะต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับตามแนวชายแดนในทางฝั่งของเรานะฮะท่านผู้ชมครับนี่แหละว่าทำไมฮุนเซนถึงออกมาดิ้นตายออกมาพูดใส่ร้ายไทยว่ากลิ่นเหม็นที่ชายแดนไม่ใช่ทหารเขมรแต่เป็นทหารไทยนะครับรวมถึงไม่เอาตัวเชลยศึกแล้วนะครับเพราะว่าไร้ประโยชน์โจมตีใส่เราอย่างต่อเนื่องก็ต้องบอกว่าการที่เราไม่ยอมอ่อนข้อให้กับทางทรัมป์นะครับแล้วก็พยายามจี้ไปในเรื่องของปฏิญญาสี่ข้อในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยมันส่งผลกับเขมรโดยตรงนะครับถ้าเขมรไม่ให้ความร่วมมือซึ่งก็ไม่ให้ความร่วมมืออยู่แล้วถึงแม้ว่าจะมีการลงนามสัญญาปฏิญญาสันติภาพก็ตามแต่ไทยของเราก็เอาข้อได้เปรียบตรงนี้นะครับมาคว่ำบาตรฮุนเซนหลังจากที่ท่านนายกกลับมาจากจีนเนี่ยเราก็ได้เห็นบทคำสัมภาษณ์เนาะนะท่านก็บอกว่าตอนนี้เราเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมซึ่งตรงกับสิ่งที่ประธานาธิบดีสหรัฐต้องการฉะนั้นเรื่องนี้เคลียร์ท่านบอกแบบนั้นเขาก็ happy เขาถามมาว่าเรายังทำอยู่ใช่ไหมถ้าทำอยู่ก็โอเคเดี๋ยวเขาจะไปพูดกับกัมพูชาว่าในจุดนี้อย่าให้มีการขัดขวางให้เร่งทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุดนี่เป็นคำพูดของทรัมป์นะฮะตรงนี้แหละท่านผู้ชมครับที่เราพลิกเกมให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปบีบกัมพูชาแทนหรือว่าบีบเขมรแทนนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งฮุนเซนเองมีทางเลือกไม่เยอะท่านผู้ชมครับหนึ่งในนั้นคือฉีกปฏิญญาแล้วก็พร้อมรบกับไทยนะครับโดยที่จะขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ปราสาทตาควายถึงเวลานั้นเลยนะครับ เอฟ สิบหก ของเราเตรียมขึ้นบินได้เลยครับเพราะความชอบธรรมมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยถ้าจะพูดถึงเรื่องของ เอฟ สิบหก นะฮะท่านผู้ชมโอ้โหบินขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีการสั่งห้ามแต่อย่างใดจากสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้นะครับที่เขมรเองออกมาโพสต์คลิปนะครับว่าได้ยินเสียงคำรามจากท้องฟ้า
ហោះលើក្បាលទេណា។
មើលមិនឃើញទេ ដប់ប្រាំមួយ បាញ់ថ្នាំហើយ ស្ងាត់ឈឹង មិនដឹងវាបាញ់ថ្នាំវាបាញ់អី។
เรื่องนี้คุณวาสนานานุ่วมนะครับนักข่าวอาวุโสฝ่ายทางการทหารได้ออกมาโพสต์เมื่อวานนี้บอกว่าทอแจ้ง เอฟ สิบหก บินวันนี้ลาดตระเวนวงรอบฝึกพร้อมปฏิบัติการประเมินค่าหน่วยบินตามปกติไม่ใช่ฝูงบินขู่เขมรแฮชแท็กเขมรกลัวไปเองนะครับใช้คำว่าหลอนนะฮะท่านผู้ชมครับหลอน เอฟ สิบหก ไทยนะครับหลอนไข่ใบโตๆซึ่งเรื่องนี้ก็ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าเราสามารถเอา เอฟ สิบหก บินขึ้นได้และผมเองก็ไม่ได้เห็นว่านะครับทางสหรัฐจะว่าอย่างไรซึ่งเรานะครับไม่ได้เอาไปลุกรานใครที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเอาไปรุกรานใครนะครับเราใช้ปกป้องอธิปไตยของประเทศตัวเองนะครับในที่ผ่านมารวมถึงการปะทะกันในรอบแรกด้วยเขมรมันหลอนไปเองท่านผู้ชมครับและใช้เรื่องหลอนๆของมันเนี่ยเอามาเป็นข้ออ้างบนอาวุธหนักประชิดเรานะฮะยังจำคลิปที่เขมรเองถ่ายติดเรือรบของเราที่เกาะกงได้หรือเปล่าท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของฮุนมานีนะครับลูกชายของฮุนเซนรวมถึงเตียเซียฮาลูกชายของเตียบันได้เดินทางไปที่เกาะกงนะฮะท่านผู้ชมไปถึงที่แล้วครับสังเกตว่าคู่นี้เนี่ยไปด้วยกันบ่อยนะเออเซียเตียฮานี่ต้องบอกว่าโดนจับตาจากทางฝั่งของฮุนเซนมากนะในเรื่องของการ รัฐประหารหรือว่ายึดอำนาจฮุนเซนเนี่ยนะครับซึ่งก็ให้ลูกชายเนี่ยมาประกบนะครับอย่างฮุนมานีไปเยี่ยมทหารที่เกาะกงท่านผู้ชมหลังพบเรือรบของไทยของเราลาดตระเวนใกล้ๆนะครับแล้วก็ไปสร้างขวัญให้กับทางฝั่งของทหารเขมรที่อยู่แถวนั้นขวัญเสียละสินะฮะเจอเรือหลวงประจวบแล้วก็เรือหลวงเทพาของเราเข้าไปจนทำให้ฮุนมานีครับลูกชายของฮุนเซนออกมาบอกกับสื่อว่าขอบคุณในความเสียสละและความกล้าหาญในการปกป้องดินแดนของกัมพูชาผมจะไม่ยอมเสียแม้แต่หนึ่งมิลลิเมตรให้กับประเทศไทยนะครับเป็นคำพูดที่ดูปลุกใจแหละนะฮะท่านผู้ชมครับพุ่งเป้าไปที่ปราสาทตาควายท่านผู้ชมที่มีการเสริมทหารมากกว่า สามพัน นายนะครับในจุดนั้นเองเนี่ยนะครับเติมเข้ามาเรื่อยๆบวกกับอาวุธหนักด้วยนะครับที่ขนกันเข้ามานี่คือภาพล่าสุดนะครับที่ปราสาทตาควายนะครับไอ้ที่เห็นผ้าเหลืองๆนี่ไม่ใช่พระนะท่านผู้ชมเป็นทหารนะครับที่มีประสบการณ์เป็นสายของกัมพูชาที่ไว้สอดแนมนะครับถึงคราวสงครามก็จะกลับมาลบก็มาในชุดทั้งพระอย่างนี้แหละนะฮะท่านผู้ชม สถานการณ์ค่อนข้างพร้อมนะครับทั้งสองฝ่ายนี่พร้อมปะทะกันมากระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับก็ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันเพราะว่าท่านนายกก็ออกมาบอกกล่าวเหมือนกันว่าไทยของเราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวเหมือนกันนะครับ แหม่ถ้าแน่จริงก็เปิดมาเลยท่านผู้ชมครับไปดูคราวคราวนี้กันหน่อยท่านผู้ชมครับโด่งดังถึงเวียดนามเรียบร้อยแล้วนะครับประชาชนเวียดนามคอมเมนต์กันแหลกบอกให้คว่ำบาตรกัมพูชาเดี๋ยวนี้รวมถึงบุกไปถึงลังสแกมเมอร์ของกัมพูชาด้วยแหละครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ตำรวจของกัมพูชาคุกคามผู้ต้องหาหญิงชาวเวียดนามท่านผู้ชมต้องเท้าความก่อนหน้านั้นนะครับที่กัมพูชาพยายามที่จะสร้างข่าวโจมตีไทยใส่ร้ายป้ายสีเราในเรื่องของการข่มเหงรังแกนะครับกระทำชำเราผู้หญิงชาวกัมพูชาซึ่งเรื่องนี้นะครับผบ.นาวิกเนี่ยของจันทบุรีลงไปตรวจสอบแล้วนะครับว่าไม่มีเหตุเกิดขึ้นเป็นข่าว fake news ที่เขมรเองเนี่ยกุข่าวขึ้นมาเองนะฮะท่านผู้ชมครับเรายืนยันว่าทหารไทยของเราไม่ทำร้ายแรงงานกัมพูชาและปล้นทรัพย์รวมถึงข่มขืนตามที่สื่อของเขมรกล่าวอ้างนะครับเรื่องนี้นาวาเอกปรัชญาลงไปตรวจพื้นที่เองนะครับแล้วก็ไม่พบเหตุใดๆเลยที่เขมรได้กล่าวอ้างมาผิดกับเขมรท่านผู้ชมครับที่มีคลิปหลักฐานออกมาอย่างชัดเจนและเป็นกระแสไวรัลด้วยนะครับที่กัมพูชาและโด่งดังไปถึงเวียดนามเรียบร้อยแล้วด้วยท่านผู้ชมครับเวียดนามไม่พอใจกับคลิปนี้เอามากๆนะครับหลังจากที่ออกมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายกับพฤติกรรมของตำรวจเขมรกลุ่มนี้ที่คุกคามนะครับหญิงสาวเวียดนามรายนี้นะครับซึ่งชะตากรรมตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับว่าหญิงสาวคนนี้ที่โดนตำรวจเขมรเนี่ยนะครับลวนลามต่อหน้ากล้องเนี่ยนะฮะ เธอเป็นผู้หญิงชุดดำที่ช่วยนักโทษนะครับที่กำลังจะไปศาลที่สวายเรียงในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับพากันแหกศาลท่านผู้ชมครับโดยผู้หญิงชุดดำคนนี้นะครับเป็นผู้ที่ยื่นปืนใส่มือให้กับนักโทษนะครับในการพาหลบหนีนะครับท่านผู้ชมนี่ นักโทษเองก็กำลังจะเดินลงจากรถนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นนักโทษหญิงนะฮะ เนี่ยนักโทษหญิงถ้านับได้นี่ก็ห้าคนนะครับลงจากรถมานะครับหลังจากนั้นเป็นนักโทษชายครับ นะครับ กำลังจะลงมาท่านผู้ชมครับ นี่ เดินลงมา ต้องบอกว่าไม่มีพิรุธอะไรนะครับเหมือนญาติมาพอเห็นหน้ากันยื่นปืนให้เลยครับนี่นะฮะ โอ้โหเขมรป่าเถื่อนจริงๆดูครับชิงตัวนักโทษกลางศาลกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พากันวิ่งโน่นออกหน้าประตูไปนู่นแล้วครับนั่นแหละครับ ผู้หญิงชุดดำท่านผู้ชมแบบ ต่อมาเนี่ยนะครับทางตำรวจของกัมพูชาก็ได้มีการสืบหานะครับจนไปเจอเธอแล้วก็มีคลิปตามภาพนี้
បាញ់បាញ់ជួយមក ស្អាតឡើងលំមក ជួយមកអើកាប់ជួយអេបងបងខាងសុំឲ្យជ្រួនណាបាទក្រសួងព័ត៌មានអត់អត់លាក់បាននៅខេត្តទេ នឹកខេត្តមកឲ្យឡាយថតទេដាក់នេះបានហើយទៅខាងសុំហៅ តែថយថយទៅនេះអរគុណបងប្អូនណាអរគុណចាបងអរគុណបាទបាទបាយពូបាទបាទតែจะไม่รอบเรื่องដៃដល់យកលើមកដាក់ដាក់នេះណាបាញ់បាញ់ជួយមកនេះអូស្អាតឡើងលងមកជួយមកអើយកៅជួយអីបងបងខាងស៊ូមកអីជ្រួនណាបាទក្រសួងព័ត៌មានអត់អត់លាក់បាំងខេត្តទេនឹកខេត្តមកឲ្យឡាយថតអីដាក់នេះបានហើយមកទៅខាងស៊ូមហាផ្ទៃថយថយទៅនេះអរគុណបងប្អូនណាអរគុណចាបងអរគុណបាទបាយពូបាទបាទ
ถึงอย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะครับมันส่อให้เห็นถึงนะฮะสันดานของตำรวจเขมรเลยครับนะฮะใส่ร้ายเราว่าเราเองกระทำชำเรากับผู้หญิงเขมรทั้งที่ไม่เป็นเรื่องจริงแต่นี่คือคลิปหลักฐานที่เห็นชัดว่าเขมรเนี่ยเป็นทุกอย่างที่เป็นอาชญากรรม นี่ยังไม่รวมถึงข่าวของนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับที่พากันมาจบชีวิตที่กัมพูชาที่เขมรหลายคนเลยทีเดียวนะครับในรอบปีที่ผ่านมานับไม่ถ้วนนะครับก็จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันคือถูกอุ้มนะครับของตำรวจกัมพูชาที่ทำต่อนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยนะฮะรวมถึงวงการตำรวจของเขมรด้วยนะครับนี่นะฮะเอามือลวนลามหน้าตานะครับเป็นพฤติกรรมที่จับกุมผู้ต้องสงสัยยังมีการแตะเนื้อต้องตัวนะครับพูดคำที่ไม่เหมาะสมออกมาก็คือสวยเดี๋ยวใช้นะครับมือนี่ไปจับที่แก้มเขาไม่รู้ว่าชะตากรรมสาวคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปท่านผู้ชมครับนี่คือความป่าเถื่อนของเขมรท่านผู้ชมสันดานมันนะฮะ อย่างที่บอกครับเวียดนามก็ไม่พอใจเรื่องนี้มากๆนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังนะครับหาทางสอบสวนอยู่ว่าหญิงสาวเวียดนามคนนี้นะครับเธอเองเนี่ยมาทำอะไรที่สวายเลียงแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเธอเป็นผู้ต้องสงสัยจริงหรือไม่ ถูกตั้งคำถามแบบนั้นแล้วนะครับสำหรับชาวเวียดนามเองก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายด่าไปทางฝั่งของเขมรนู่นแหละนะครับสำหรับเวียดนามเอง อี พี นี้ผมมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางเชฟหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ